การนิเทศติดตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็นขี่ตั๊กแตนจับช้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต 3 ภาคเรียนที่ 2/2567 โรงเรียนบ้านหว้า เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาศรีสะเกษรุ่นที่ 1 บริหารจัดการโดยการใช้นวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยจิตศึกษา PBL และ PLC ด้านการบริหารการจัดการศึกษา โรงเรียนมีวิธีการดำเนินงานต่อกระบวนการขับเคลื่อน ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็นขี่ตั๊กแตนจับช้าง โดยมีการนำข้อมูลสารสนเทศจาก Big Data ไปใช้อย่างต่อเนื่อง ด้านการจัดการเรียนการสอนครูเตรียมการสอน และดำเนินการสอนเป็นลำดับตามขั้นตอนของแผนการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนส่งเสริมการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็นด้วยวิธีการที่หลากหลาย นำนวัตกรรมบทเรียนสำเร็จรูปวิชาคณิตศาสตร์ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดหา ผลิตสื่อประกอบการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และก่อให้เกิดความสุขแก่ผู้เรียน นักเรียนมีความกระตือรือร้น และสนุกสนานในการเรียน นักเรียนสามารถตอบคำถาม และตั้งคำถามในเนื้อหาที่เรียนได้ตรงประเด็นตามตัวชี้วัด นักเรียนที่ได้รับการสอนซ่อมเสริม มีพัฒนาการที่ดีขึ้น การวัดประเมินผล มีการประเมินระหว่างเรียนครบทุกตัวชี้วัด จัดทำเกณฑ์การประเมินได้ชัดเจน ทุกขั้นตอน ประเมินผลอย่างหลากหลาย และครบทั้ง 3 ด้าน KPA ครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการประเมิน ใช้วิธีการวัดผลการเรียนรู้หลายรูปแบบโดยเน้นสภาพจริงและตรงตามจุดมุ่งหมาย
เกาหลี แมงหวี่ เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางสัตรา